สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น Dandy World อะ แม้ผมจะไม่ค่อยชอบ เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอน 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 อ้าว อะไรวะ ไอ้นี่มันโคตรช้าทุกคน มันช้ามาก มันช้า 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 มันยังจะตามมาอีก โธ่ ต้องจัดนะ โอ้ my god กูเจอฟักทอง ใครแม่งกินฟักทองแล้วไม่ยอมเก็บวะ เก็บเองเลยเนี่ย นี่นี่ ดอกทองนั้นมันมาอีกแล้ว นั่นๆๆ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ย นั่น ก็เข้าเลย อย่าตามกูมา อย่าตามกูมาเลย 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 ปล่อยกูไปสู่สุคติ ไปสู่สุคติ ไหนคนดูหน้าชัดๆหน่อยดิ ตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ หวานมาก อุ๊ย ดอกทองไข่ น้ำโค้กขวดใหญ่ เสียบอันนี้ได้ปะ ไอ้กูซื้ออันนี้แทนแล้วกัน เออ ดี ขนมอะไรดี เป่ง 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 อ้าว กูตกใจหมดไอ้แก่ โอเค มันไม่ตามกูมาแล้ว โอ้ โอ้ น่ารักเกิน โอ้ น้ำดำๆแปลกๆ แม่ดูหนัง ไอ้ก็รู้นะ ดูหนังไทยอีกแล้ว บางครั้งก็ดูหนังเกาหลี บางครั้งก็ดูหนังจีน นอน แล้วก็มองติดหนังวายซะด้วย เออ แล้วปวดหัว ไปแล้ว ไปแล้ว จื๊บ ปวดเท นี่ครับ ชั้นฮาโลวีน แล้วไฟดับอีก เริ่มมาไม่ไฟดับ ได้เวลาสำรวจครับ โอ้ เทียน อะไรอะ โอ้ my god อ่านไม่ออก <laughs> รู้ชื่ออะไร อะไรครับ โอเค โอเคดีครับ โคตรมืดเลย <laughs> โคตรโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย ทำไมแสงไฟกลายเป็นสีม่วงอะ อะไรอะ ต้องหาทางเข้า นี่อะไร อย่าเหยียบเลย อ้าว ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ อ้าว เหยียบแล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับ เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอนแน่เลย ไอตัวนั้นเนี่ยใช่เลย ใช่เลย <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอนนะ ผมค่อยดูว่ามันน่าไปยังไงหลังจากผมเล่นด่านนี้จบ พี่จบแล้วก็จะเรียกพี่มาด้วย พี่อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่เพราะพี่ผมไม่ค่อยเล่นเกม Roblox เล่น โอ้ อะไรอะ ตอนนี้เพื่อนในเซิร์ฟกำลังล่อให้อยู่กับปิญญาต้า เออ ปิญญาต้า โตโยต้า ยาต้า เออ ยาต้า มีหลายคนเลยชื่อต้า โอ้โห หม้อเรืองแสงขนาดนี้ อันนี้เรียก คือมันจะไฟดับทุกชั้นเลยป่ะ ท่านี้ <laughs> คืนนี้น่ากลัวจริงนะ น่ากลัวจริง เฮ้ย เย็ดเข้ ทอง มันกินได้ปะ <laughs> กินทุกอย่างเลยไง โอเค รู้ไหมทุกคน ตัวละครอย่างไอตัวก้อนเมฆนี่มันน่าจะชื่อแม็กซ์ปะ เออ อะไรอ่ะ คือผมต้องรอจนกว่ามันจะมาเก็บใช่ปะ ตรงนี้มีโต๊ะงานหรืออะไรสักอย่างนะครับ โอ้โห สำรวจ สำรวจได้ดี อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย อ๋อ ยิงกล้องอย่างนี้เลย ก็คือ โอ้โห ตรงนี้ใช้น้ำเลยครับ โอ้โห กะโหลกแตก ผีหลอกวิญญาณหลอน เกาะตรงขาหายแล้ว อุตา อุตา แล้ว มัดผมคน มัดผม ก็อันนี้ครับ <laughs> นี่คือท่าตี ไม่ใช่อะ อ๋อ ปิดตา <laughs> ปิดตาแล้วก็อย่างเงี้ย ก็อันนี้ ท่าปิดตา อันนี้เปิดตา <laughs> แล้วก็มาดูไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนกันครับ ร้องกันนี่ อันนี้คือท่าตี ท่าตีคือกอด กอด นี่คือท่าตอนนี้ละ นี่คือท่า นี่คือตอนปิดตา นั่งเขย่าหัวเลย <laughs> อันนี้คือตอนน้องตี อันคือตอนนมใช่ปะ กดใหม่ดิ <laughs> มันดูเหมือนหมาเลย <laughs> โอ้โห อันนี้คือทาอะไรอ่ะ อันนี้คือตา นางปิดตา อันนี้คือตอนนางเจ็บ อันนี้คือตาอะไร คือ นางไม่มีความสามารถใช่ปะ <laughs> แต่น้องถึงกับเป็นตัวเมนเลยนะ โอเค เรามาสำรวจชั้นต่างๆกัน ซึ่งเราจะมาหาที่ปีนของชั้นต่างๆ เจอเชอรี่นะครับ <laughs> ไม่สนใจแล้วกัน ทำไมผมถึงใส่เป็นลูอี้ฮะ เพราะลูอี้เนี่ย การวิ่งของมันเหมือนท่าปีนมากกว่า ซึ่งเวลาจะปีนอะไรมันปีนง่ายฮะ ปีนง่ายมาก ปีนแบบง่าย <laughs> คอสโม คอสโมกลายเป็นอาร์ต ตรงนี้ปีนได้ฮะ แต่ปีนยากหน่อย แต่ผมไม่ปีนให้ดูเพราะมันปีนยากเกิน ตรงนี้ปีนได้ครับ ตรงนี้ก็ปีนได้เหมือนกันครับ ปีนง่ายลงง่าย <laughs> ตกใจนึกว่ามีอะไรคาตรงนั้น <laughs> อะไรวะ ผมเพิ่งสังเกตว่ามีคำนี้ด้วย หลังจากอัปเดตฮาโลวีน เออ เพิ่งเห็น ทุกคนครับ ผมมีข่าวอะไรจะมาบอก คือผมฟักมังกรแล้วผมได้มังกรขาวดำแล้วมังกรแดง แบบนี้เท่เกินไหม แล้วอีกอย่างน้องเป็นผู้หญิงด้วย ทุกคนครับ มังกรพาผมไปเจอไข่ คือมังกรผมเนี่ยมันบินไปตรงไหนก็ไม่รู้ใช่ปะ คือมันมีลูกศรตกใจอ่ะ แล้วคือมันบินไปทางเนี้ย มันบินมาทางเนี้ย แล้วผมก็เลยพยายามปีนขึ้นไปตรงเนี้ยว่า เฮ้ย มันมีอะไร ทำไมไอ้มังกรขาวดำของผมมันไอ้นี่ใช่ปะ ผมนั้นก็เลยไอ้นี่ แล้วพอผมนั้นปีนมาแบบ เอ้ย ไม่ใช่นี่ดิ ปีน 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 เออ พอผมปีนมาใช่ปะ ผมนั้นก็ดันเจอไข่ครับ เจอไข่ แล้วผมไม่รู้ด้วยนะว่ามังกรของผมเป็นสายพันธุ์อะไรอ่ะ แต่สาธุเถอะ ขอให้มันเป็นสายพันธุ์ที่เร็วมากๆ แบบบินเร็ว เฮ้ย มังกรแดงของผมเป็นสายพันธุ์เนี่ย อุ้ย สายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่ก็แอบเท่อยู่นะ เนี่ย แอบเท่อยู่แล้ว โว้ แม้มันจะดูเท่แต่มันเป็นผู้หญิง แบบไม่รู้หรอกว่าเคยได้หรือเปล่าสายพันธุ์เนี้ย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมมาเล่น Minecraft กับพี่ของผม
ฉันเป็นเพื่อนเธอจริงๆ
แต่พี่ผมอยู่ไหนอะ
ฉันน่ะดีใจขนาดไหน
ซึ่งพี่ผมนั้นไปปักหลัก โอ้ อาหาร
ใจของฉัน ยินดีด้วยนะ
ซึ่งพี่ผมนั้นไปปักหลักที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะผมไม่เห็นชื่อพี่เลยสักนิดเดียว ไปไกลแท้ พี่ผมอยู่บนต้นไม้ พี่เห็นชื่อผมแต่ พี่เจอสเกลิตันเหรอ พี่ผมอยู่ตรงต้นไม้แล้วผมไม่เห็นชื่อพี่ แต่พี่เห็นชื่อผม มันไม่ตอบอะไร เสร็จแล้วทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่น ซึ่งตอนนี้ผมกำลังฟังเพลงโปรดของผมอะ ฮะ ของเราตาละกัน โอเคผมเข้าเซิร์ฟมาพร้อมกับมังกรอะไรแปลกๆที่ผมนั้นก็จำไม่ได้ว่าผมผสมพันธุ์มันมาได้ยังไง แต่ผมมันก็กลับบ้านก่อนละกัน ตอนนี้ผมต้องรีบกลับบ้านเพราะว่า ผมเขาเนี่ยบ้านของผม ก็เลยรีบ มาซึ่งผมตัดมาตอนนี้ผมเล่นเกมมังกรนี่แหละเพราะว่าไอเกมนั้นผมตกแล้วผมหัวเราะมากๆเลยเพราะผมแล้วอ้าวกูพูดอะไรวะเนี่ยดูลูกพวกนี้สิดูเด็กๆนี่สิโอ้อะไรเนี่ย แป๊บนะทุกคน อันนี้เร็วนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมังกรเยอะมากๆดีอีก5ตัวน่าจะเต็มเลยแหละ <laughs> ปีกน้องไปโดนอะไรมา ตัวนี้ เขาพันชา รู้ไหมถ้าทุกคนน่ะอยู่ในเกมถ้าทุกคนน่ะรู้จักเกมนี้แล้วทุกคนยังไม่รู้ฮะรู้ไหมไอ เกมเนี้ย ใน ไบโอมีมาไข่เยอะมากเลยอ่ะแบบสาย เลี้ยงมังกรถูกใจสิ่งนี้ ทุกคนรู้ไหมอันเนี้ยคือตัวน้องอันนี้คือตัวพี่ ทุกคนไม่เชื่อผมหรอก เพราะผม เป็นคนเลี้ยงมันผมก็ต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมันซึ่งผมนั้นเปิดหน้าต่างแล้วผมก็ถึงทีแล้วตอนนี้ซึ่งผ่านไป16วิอ้าวผ่านไป16วิ ดูซิว่าแม่ปีลูกจะได้ตัวอะไร ก็ มังกรของผมที่ผมผสมได้อันนี้ฟังมาจากไข่อันนี้ผสมฮะซึ่งอันนี้ผมเติบโตตั้งนานแหละแต่ผมนั้นอยากให้น้องเติบโตไปด้วยกันนะซึ่งตัวนี้เติบโตโคตรนานที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลยกว่ามันจะฟักผมรอตั้งนานเนี่ยโอเคตอนนี้มังกรผมนั้นได้เติบโตซึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้น Oh my Oh my god ดูดีสุดแต่มันไม่มีเชื่อเลยอันเนี้ยปอดใหญ่ก็ค่อยดีหน่อย ฮะ ผิวเผือก ฮะ โรแมนติกโอ้โห ออร่าจากดวงไอ้นี่หน้าเหมือนมังกรว่ะ ไหนๆผมก็ว่างแล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนทำอย่างนี้ฮะแบบ เนี้ย
ได้อย่างแน่นอนชาลีหวนกลับขึ้นเวที
แบบเนี้ย
ด้วยกำลังใจแบบเต็มเปี่ยมแถมอลาสเตอร์ยังสนับสนุนเธอด้วยการให้ยืมคทาสุดหล่อของเขาช่วยกระจายเสียงไปอีกด้วยและรอบนี้มันสำเร็จจริงๆชาลีปลดปล่อยพลังเต็มที่ซื้อใจคนทั้งคานิ
ก็วันนี้ผมจะมาสอนนะอย่างแรกกดตรงนี้เลยฮะแล้วก็กดคำว่าพิเศษนะแล้วก็ กดตรงนี้ฮะแล้วก็จะเห็นอันนี้ฮะ เราสามารถกดได้เหมือนยางลบแล้วก็ประกาศเลยฮะ